สวัสดีครับ พบกับช่องมานิตย์บ้านนาครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาหาเห็ดเผาะครับพี่น้อง หลังฝนตกครับ มื้อวานบ่ได้ลงคลิปก็คือฝนตกครับพี่น้อง ฝนตกอย่างคักเลยครับ แต่เห็ดเผาะก็จะหาบ่เห็นนะครับ ก็มาพ้อความแตกต่างของพื้นดินครับพี่น้อง ครับ มาพ้อครับนี่ หลังฝนตกเพิ่น นี่ครับ ดอกอ่อนๆ ครับ ใหญ่ๆ ครับ สองดอก หลังฝนตกครับ ก็มาพ้ออีกสองดอกครับ เพิ่งได้สองดอกเนาะ วางไว้ครับ มื้อนี้ก็บ่ได้เอากะต่ามาครับพี่น้อง พี่มาพ้อครับ นี่ดอกหนึ่ง สามดอกครับ อ่อนๆ เลยนะครับนี่ อุ้ย อันนี้เพิ่นคือจั่งสิเฒ่าแล้วครับ ได้สามดอกแล้วครับ นี่ครับดอกหนึ่ง ดอกน้อยเพิ่นครับ ก็มาพ้ออีกครับนี่ อุ้ย นี่กำลังออกครับพี่น้อง เคลียร์ขึ้นมาครับ ขาวๆ เลยครับ นี่ครับกำลังออก ตัวนี้น้อยครับ สามสี่ดอก พอได้ตื่มกันครับ มีแต่ดอกงามๆ เลยครับ ขาวๆ เลยครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจแหน่นะครับ ช่วงนี้ก็ขอบคุณหลายๆ สำหรับคำแนะนำในการเฮ็ดคลิปนะครับ แต่ว่านะครับ เดี๋ยวก็ค่อยพัฒนาปรับปรุงไปเนาะครับ ตามสถานการณ์สภาพการเงินครับ <laughs> ก็ช่องนี้บ่ทันได้สามารถเปิดรายได้ได้นะครับทุกคน เดี๋ยวประมาณ 600 กว่าชั่วโมงครับ ก็ขอบคุณหลายๆ ที่พี่น้องเข้ามาเบิ่งครับพี่น้อง ก็ฝากกดติดตามกันไปเรื่อยๆ ครับ คอมเมนต์แนะนำได้ครับ เพราะว่าอันนี้เป็นช่องที่กำลังสร้างขึ้นมาใหม่อีกรอบครับ เพราะว่าช่องเก่าโดนต่างประเทศแฮ็กไปเรียบร้อยนะครับ ก็ผู้ใดมาติดตามช่องนี้ก็ขอให้ถืกหวยรวยเบอร์นะครับพี่น้องเด้อ ครับ มื้อนี้วันที่ 16 เนาะ ถืกเลขนำกันครับ นี่ครับผม สิพาพี่น้องไปหาเบิ่งหม่องอีกหม่องหนึ่งครับพี่น้อง ช่วงนี้ฝนตกเหลียวบ่เห็นแตกครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเห็ดเผาะหนังเนาะ ก็มาพ้อดอกหนึ่งที่เพิ่นอยู่หม่องโล่งๆครับพี่น้อง จักอิหยังกัดเพิ่นบุครับนี่ นี่ อยู่โล่งๆเลยครับ แต่ว่าเป็นขาวๆข้างในอยู่ครับ สามารถทานได้เนาะ เห็ดเผาะครับ อยู่หม่องโล่งๆเลยครับ เหมือนหม่องไฟไหม้นะครับ นี่ครับ ใต้ใบสะแบง เห็ดขึ้นโพนครับ เพิ่นวางอยู่จั่งซี้แบบนี้เลยไหมครับ หาต่อครับ นี่ครับ เหมือนเห็นแวบๆครับเมื่อกี้นี้ นี่ครับพี่น้อง มันจะมีเชื้อขาวขึ้นมาแบบนี้นะครับ มาพ้ออีกดอกหนึ่งครับนี่ วันนี้ก็ได้สามดอกครับ ไปตื่มกัน ไปร่วมกันกับไอ้นั่นนะครับ ได้น้ำพริกแล้วครับมื้อนี้ เพิ่นออกโดนมันก็จะโยกขึ้นเรื่อยๆครับ ดันขึ้น ดันขึ้น นี่ครับ นี่ครับ อันนี้เพิ่นแตกขึ้นแล้วครับ อันนี้บ่สามารถกินได้แล้วเนาะครับ เปลี่ยนสีแล้ว นี่ครับ อีกดอกหนึ่ง อ่อนๆอยู่ครับ วิธีสังเกตว่ากินได้บ่ เราก็ลูบเบิ่งผิวครับ ผิวเห็ดนะครับ มันจะลื่นๆขาวๆครับ ถ้าขาวๆสามารถทานได้เนาะ ถ้าดำแล้วส่วนมากก็จะเฒ่าครับ เพิ่นจะเฒ่า นี่ครับ หม่องนี้ นี่ครับ อ่อนๆอยู่นะ ใต้ใบไม้ครับ นี่ครับ ดอกนี้ มาพ้ออีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง เป็นแตกนิดเดียวครับ ผมลองโกยลงไป ให้ล่ะ นี่ครับ แตกลึกๆ ครับพี่น้อง แตกเลยครับ ดอกงามๆ ลองหาเบิ่งครับ เป็นแตกนิดเดียวเอง มาพ้ออีกแล้วครับ ดอกหนึ่ง ดอกใหญ่ครับ มื้อนี้เอาถุงโลตัสมาครับ อุ้ย แต่อันนี้เฒ่าแล้วครับ ครับ ดอกหนึ่ง มันกำลังออก กวาดเลยครับ เดี๋ยวเพิ่นจะมาไถนาก่อนเนาะ นี่ครับดอกหนึ่ง แต่อันนี้เฒ่าแล้วครับพี่น้อง อันนี้ก็ในทุ่งนาครับพี่น้อง ในทุ่งนา หม่องที่เคยมาเก็บทุกมื้อนะครับ แต่ว่ามื้อวานฝนตกเลยบ่ได้มาเก็บ แล้วก็มันก็เหลียวบ่เห็นแตกเนาะ อุ้ย พี่ครับ พี่กำลังออก ดอกงามอยู่ครับ อยู่ในดินทรายเนาะ ถ้ามามื้อปกติก็จะบ่เห็นแตกเพิ่นดอก เพราะว่าฮอยควายเพิ่นมาเลี้ยงควายแถวนี้ ควายมันเหยียบ ลุ้นนำกันครับ ไปหาต่อ ครับ วันนี้เฒ่าแล้วครับ ไปเป็นเชื้อเนาะ แต่ดอกนี้บ่เฒ่าครับนี่ ดอกนี้อ่อนๆ อยู่ ดอกใหญ่ๆ ใกล้กันครับ อู้ พี่ครับ ดอกหนึ่ง ดอกใหญ่ๆ เหมือนกันครับ แต่เริ่มจะเฒ่าแล้วล่ะครับ เอาไปก่อน ไปคัดที่บ้านครับ ไปเป็นเชื้อนำ พี่ครับ เพิ่นอยู่ในดินข้างล่างเนาะ กำลังออก พี่ครับ แตกหนึ่งกำลังแตกขึ้น ถูกแสงแดดจักมื้อหนึ่งก็แตกแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นยังอยู่ใต้ดินอยู่ บางหม่องถ้าดินตื้นเขินก็จะแตกไว ถ้าดินเนี่ย เอิ้นหยังก็ ดินลึก ถมลึกก็จะบ่แตกครับ ก็จะหาบ่เห็น เราก็ต้องเคลียร์เบิ่งสิ นี่ครับ จั่งซี้ เห็นบ่ครับ ดอกเห็ด ดอกเห็ด เดี๋ยวเพิ่นก็เกิดใหม่ครับ เกิดดีครับบางนี่ เพิ่นออกจนเฒ่า ลักออกจนเฒ่า ดอกหนึ่งครับ ดอกบ่ทันได้ใหญ่แต่หวานครับ ดอกจั่งซี้ เวลาฝนตกก็สิชะล้างดอกน้อยๆออกมาครับ เสียดายอยู่ แต่ว่ามันก็ เดี๋ยวเพิ่นก็เกิดขึ้นใหม่ครับ เดี๋ยวเพิ่นก็เกิดขึ้นใหม่เนาะ นี่ครับ ดอกน้อยๆ บ่เฒ่าละ ตรงนี้ก็ได้ดอกใหญ่ๆ สองสามดอกครับ เดี๋ยวไปหาดอกใหญ่ๆเนาะ มาถึงมุมคันนาที่ออกประจำครับ ปีนี้ฝนดีก็เลยออกในคันนาเป็นส่วนมากครับพี่น้อง เดี๋ยวไปหาเบิ่งครับว่ามีบ่นะครับ นี่ครับ ได้ดอกหนึ่งแล้ว เมื่อกี้นี่ ควรลงครับ แตกครับพี่น้อง มื้อนั้นพาหลานมาเก็บอยู่นี่นะครับ หลานน้อยไหมครับ ที่เฮ็ดคลิป มีเด็กน้อยสองสามคนมาเก็บนะครับ อยู่นี่แหละครับ ดอกใหญ่ๆมื้อนั้น แตกข้างๆ อันนี้แม่นมัน น่าจะไม่ใช่เนาะ นี่ครับ ค่อนข้างจะเฒ่าแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ เฒ่าแล้วครับ ให้มันเป็นเชื้อซะ มันออกโดน เมื่อกี้มาพ้ออยู่นี่น่าจะเฒ่าคือกันครับพี่น้อง นี่ครับ ดำแล้ว นี่ครับ เพิ่นออกโดนแล้ว เพิ่นครับดอกหนึ่ง มาลักออกตั้งแต่ตอนใดบุครับ แต่สามารถกินเปลือกได้นะครับ แต่ว่าเอาไว้เพื่อเป็นเชื้อดีกว่าครับ ถืกฝนมาได้ก็ออกใหม่ครับ พี่ครับพี่น้อง ขาวๆ เห็นขาวๆเลย แต่ว่าก็ดอกนี้ก็อาจจะเฒ่าอีกแล้วครับ เพราะว่ามันเคินหยังก็ พื้นมัน เอ้ย ผิวเพิ่นจะหยาบครับ ผิวเพิ่นบ่ลื่น หาหม่องเก่าครับพี่น้อง แต่ว่าพ้อดอกเฒ่าครับ มาหาซุมื้อก็บ่เห็นครับนี่ ขึ้นโพนครับ มันขึ้นโพน มาหาตลอดนะครับ แต่บ่เห็น มันหญ้าหลายนะครับ ก็ได้ไปบางดอกนะครับ คลิปนี้ก็จะหาเห็ดแบบสั้นๆครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยนะครับ เดี๋ยวให้ฝนมันงาดฝนให้มันแห้งๆครับ เดี๋ยวสิพามาหาแตกครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็เหลียวบ่เห็นแตกเนาะ